สวัสดีจ้าชาวลัคนาราศีมังกรในเดือนตุลาคม มาดูดวงของชาวมังกรในเดือนนี้กันสำหรับผู้ที่เกิดราศีมังกรคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า มกราคมจนถึง สิบสอง กุมภาพันธ์แต่ตามหลักโหราศาสตร์ไทยถ้าคุณทราบเวลาเกิดและวางลัคน์อยู่ที่มังกร อันนี้จะดูได้ตรงกว่านะ ในเดือนนี้ดาวเสาร์ดาวประจำตัวของชาวมังกรยังจรเป็นเกษตรกุมลัคน์อยู่ แล้วดาวก็เดินหน้าแล้ว เพราะฉะนั้นชาวมังกรจะกลับมาแข็งแรงมีอิสระเป็นตัวของตัวเอง พร้อมที่จะเดินหน้าพาตัวคุณไปสู่เป้าหมาย มังกรเป็นอีกหนึ่งราศีที่ไม่ค่อยได้อะไรมาง่ายๆ ชีวิตคุณต้องเหนื่อยต้องอดทน พฤหัสเจ้าเรือนสหัชชะที่จรร่วมเสาทำให้คุณอยากจะเปลี่ยนแปลงชีวิต เปลี่ยนแปลงสภาพแวดล้อมเหมือนอยากไปเจออะไรใหม่ๆบ้าง คุณอาจจะไปเรียนอะไรเพิ่มเติมก็ดีเหมือนกันนะ ในจังหวะนี้ได้พัฒนาเพิ่มทักษะให้ตัวเอง สนับสนุนนะให้คุณเพิ่มพูนความรู้จะเป็นความรู้อะไรก็ได้ ตอนนี้คุณอาจจะยังไม่ได้ใช้แต่ว่าวันหน้าอาจจะได้ใช้ไม่มีอะไรเสียเปล่าการเปลี่ยนแปลงนี้อาจจะทำให้ชาวมังกรเหนื่อยมากขึ้น แต่เป็นไปเพื่อสิ่งที่ดีกว่า เป็นไปเพื่อความสำเร็จ ที่สำคัญคุณอย่าจิตตก เพราะว่าดาววินาศมากุมลัคน์ทำให้คิดมากคิดเยอะ ช่วงที่ดาววินาศกุมลัคน์อย่าไปยุ่งเรื่องของคนอื่นเขาเยอะนะ เดี๋ยวจะเดือดร้อน แต่ข้อดีคือคุณจะเป็นคนเซนส์แม่น เพราะฉะนั้นเชื่อลางสังหรณ์ของตัวเองน่าจะทำอะไรดีไม่ดี ถ้าความรู้สึกวูบแรกมันบอกว่าอะไรก็ให้เชื่อตามนั้น ในเรื่องของการงาน ตอนนี้ดาวศุกร์เจ้าเรือนการงานของคุณจรเป็นเกษตรยังให้คุณกับชาวมังกรอยู่นะ จะทำอะไรก็ยังให้ผลเต็มที่ แต่ว่าศุกร์ยังอยู่ตรงนี้อีกแค่สองวัน เพราะวันที่สามตุลาดาวศุกร์จะจรเข้าราศีพิจิกภพลาภะของคุณ ยังคงเป็นภพที่ดีนะ แต่ว่าดาวการงานเป็นประ แปลว่าการงานหนึ่งอาจจะ drop ลงบ้าง หรือสองคุณอาจจะต้องไปเริ่มงาน หรือได้รับมอบหมายในงานหน้าที่ใหม่ที่คุณไม่ค่อยถนัด อาจจะรู้สึกไม่อยากทำ แต่ทำทำไปแล้วมันจะนำความสำเร็จมาให้ มันจะกลายเป็นผลดีนะ แล้วก็อังคารเจ้าเรือนลาภะยังแข็งแกร่ง ยังจรเป็นมหาจักรอยู่ในภพสุภะ ซึ่งก็เป็นภพของความสำเร็จอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเรื่องการงานของคุณอาจจะมีงานใหม่ๆเข้ามา มีหน้าที่ใหม่ๆ มีภาระเพิ่มขึ้น แต่ว่ามันนำมาซึ่งความสำเร็จ ข้อสำคัญคือคุณอย่าไปขัดแย้งกับผู้ใหญ่ละกันนะ เพราะว่ามีทั้งอังคารกับพุธซึ่งเป็นคู่วิวาทะในเรื่องของคำพูดคำจายังต้องระวังอยู่นะ แล้วก็อังคารกับอาทิตย์เองก็เป็นดาวคู่อุบัติเหตุด้วยนะ เดี๋ยวไปขัดแย้งอารมณ์ร้อนอารมณ์ขึ้น จะทำให้ผู้ใหญ่แทนที่จะสนับสนุนคุณ เขาก็จะหมั่นไส้คุณซะเปล่าๆ ถนอมตัวนิดนึง เพราะว่าดวงการงานของคุณกำลังจะดี มีโอกาสที่จะมีโชคดีเรื่องงานเข้ามา มีเงินทองเข้ามาจากการทำงานได้ไม่ขาด หรือมีคนชี้ช่องทางผลประโยชน์ให้ เพราะฉะนั้นเดือนนี้มังกรต้องบอกว่าได้ทั้งเงินได้ทั้งกล่องนะ ปัญหาที่มีมานะจะคลี่คลายลงไป คุณที่ตกงานอยู่กำลังมองหางานมีโอกาสที่คุณจะได้งานใหม่ วันที่ สิบแปด ตุลา ดาวอาทิตย์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะจรเข้าภพการงาน พอ สิบแปด ไปแล้วเนี่ยเรื่องการงานของคุณต้องระวังความผิดพลาด ความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้นได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกอย่าไปขัดแย้งกับผู้ใหญ่เดี๋ยวเบื่อมากอึดอัดมาก คุณจะตกงานซะเปล่าๆ แต่ว่าในอีกอีกมุมหนึ่งนะ มรณะเนี่ยหมายถึงการเดินทางก็ได้ การเปลี่ยนแปลงก็ได้นะ เพราะฉะนั้นคุณอาจจะมีการเดินทางที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการงานบ่อยหน่อย อาจจะเป็นเดินทางไปต่างจังหวัดต่างถิ่นต่างที่ หรือว่าขยายธุรกิจไปต่างถิ่นต่างที่ อันนี้ถือว่าดี หรือคุณอาจจะกลับไปทำงานที่เก่า เอางานเก่ากลับไปทำใหม่ ปรึกษาผู้ใหญ่เก่าๆ เอา connection เก่าๆกลับมาเพื่อเป็นประโยชน์ในการทำงานในมุมนี้ถือว่าดี วันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลา ดาวอังคาร ดาวเจ้าเรือนพันธุของคุณจรเข้าในภพการงาน อังคารจะสลับเรือนกับเกษตรอยู่สลับเรือนเกษตรอยู่กับดาวศุกร์นะ เจ้าเรือนการงาน เท่ากับพันธุ กัมมะลาภะนะ เพราะฉะนั้นดาวศุกร์กับดาวอังคารซึ่งเป็นประอยู่จะแข็งแรงขึ้น เพราะเป็นเกษตรสลับเรือน ทำให้เรื่องการงานของคุณจะกลับมาดีอีกครั้งหนึ่งนะ การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นจะทำให้คุณพบกับความมั่นคง แต่ว่าอย่างที่บอกนะ อังคารกับอาทิตย์กับราหู ต้องระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์ ระมัดระวังในเรื่องของการตัดสินใจสักนิดนึง เพราะว่าราหูเนี่ยจะมาเสริมทำให้อังคารกล้าขึ้น บางทีคุณทำอะไรที่มันเสี่ยงๆเกินไป มันก็อาจจะไม่ เอ่อ อาจจะเกิดผลไม่ดีนะ แล้วก็อังคารกับอาทิตย์เข้าเป็นดาวแตกหักด้วย มีมฤตยูมาเล็ง เพราะฉะนั้นในเรื่องของอารมณ์ ในเรื่องของคำพูด ในเรื่องของความทิฐิในการทำงานอาจจะต้องเบาๆลงบ้าง เพราะถ้าคุณควบคุมได้เนี่ย เดือนนี้ก็ถือว่าเป็นเดือนที่ดีของชาวมังกรอีกเดือนหนึ่งนะ วันที่ สามสิบ ตุลา ดาวพุธ ดาวเจ้าเรือนสุภะก็จรเข้าภพการงานเห็นไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณควบคุมอารมณ์ ควบคุมในเรื่องของคำพูด ในเรื่องของทิฏฐิ ตอนนี้การงานคุณจะกลับมาโดดเด่น มีความสำเร็จจับต้องได้เป็นรูปธรรม ผลงานจะออกมาดีแล้วผู้ใหญ่สนับสนุน เพราะฉะนั้นมีโอกาสได้ลุ้นนะ ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือคุณอาจจะมีการเดินทางไกล เดินทางไปต่างถิ่นต่างประเทศ ต่างถิ่นต่างที่ต่างประเทศ เพราะงานนะ อาจจะไปดูงาน ไปศึกษาอะไรเพิ่มเติมก็ได้ วันที่สามสิบเอ็ดตุลาดาวศุกร์ ดาวเจ้าเรือนการงานของคุณจรเข้าภพวินาศนะดาวเป็นมหาจักรแต่ว่าวันที่สามสิบเอ็ดก็คือปลายเดือนไปแล้วเพราะฉะนั้นในเรื่องของการงานพอสามสิบเอ็ดไปแล้วอาจจะต้องระวังในเรื่องของการตัดสินใจสักนิดนึงเพราะว่าพอไปอยู่วินาศมันอาจจะทำให้คุณตัดสินใจผิดพลาดได้นะหรือมีเรื่องวุ่นวายเกี่ยวกับเรื่องงานการเข้ามาให้คุณต้องจัดการแต่ว่าดาวเป็นมหาจักรเพราะฉะนั้นคุณสามารถที่จะจัดการปัญหาแล้วผ่านไปได้แน่นอน ในเรื่องของการเงินตอนนี้ราหูเจ้าเรือนการเงินจรอยู่ในภพปุตตะ พอวันที่สามเนี่ยดาวศุกร์นะไปจรแจ้งผลอยู่ในภพลาภะเท่ากับกระดุมพระเป็นการเงินตัวหนึ่งและมาจรอยู่ในปุตตะเป็นรายได้ใหม่ๆแล้วก็ดาวศุกร์เจ้าเรือนมาแจ้งผลในภพลาภะ เป็นภพที่เกี่ยวกับเรื่องการเงินการทองทั้งสิ้นกระดุมพระปุตตะลาภะเพราะฉะนั้นเดือนนี้นอกจากการงานของชาวมังกรจะดีแล้วยังเป็นอีกเดือนหนึ่งที่ในเรื่องการเงินการทองต้องถือว่าดีมากๆกระดุมพระปุตตะการเงินของคุณจะมีรายได้ใหม่ๆเข้ามาหรือมีโอกาสที่จะมีรายได้เสริมมีอาชีพที่สองนะรายได้คุณจะมาจากทั้งราย รายได้หลักและรายได้รองคุณจะมีโชคดีในเรื่องของการเงินโชคจากการเสี่ยงถ้าจะเสี่ยงนะจะเสี่ยงดวงให้ซื้อกับคนที่อายุน้อยกว่าหรือเลขที่เกี่ยวข้องกับบุตรหลานบริวารมีโอกาสที่คุณจะได้เงินจากต่างถิ่นแดนไกลในเรื่องรายรับเดือนนี้เนี่ยค่อนข้างดีทีเดียวในเรื่องของรายจ่ายก็ยังมีอยู่นะเพราะศุกร์เนี่ยมาเป็นประในภพลาภะศุกร์เป็นดาวการเงินอีกดวงหนึ่งเพราะฉะนั้นคุณจะใช้เงินเก่งแล้วเล็งกับราหูด้วยหน้าใหญ่ใจโตใช้เงินตามอารมณ์ตามความพอใจของตัวเองแล้วพอสิ้นเดือนไปแล้วเนี่ยค่าใช้จ่ายจะเริ่มมาแล้วนะจิปาถะอาจจะต้องจ่ายเงินที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของงานบ้างแต่ว่ายังไงก็แล้วแต่เดือนนี้รายรับของคุณค่อนข้างดีก็ไม่น่าจะกระทบกระเทือนในเรื่องของการเงินการทองเท่าไหร่นัก ในเรื่องของความรักนะดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวความรักจรอยู่ในภพลาภะตั้งแต่วันที่สามคุณก็จะมีคนเข้ามาสนใจมีคนเข้ามาให้เลือกเยอะทีนี้ดูไปก่อนนะอย่าเพิ่งรีบร้อนตัดสินใจเพราะว่าดาวความรักเป็นประเนี่ยความรักอาจจะไม่สมใจหรือคนที่เขาเข้ามาเขาอาจจะไม่ได้มีคุณคนเดียวไม่ได้คุยกับคุณแค่คนเดียวนะก็อย่าเพิ่งรีบด่วนตัดสินใจค่อยๆดูไปก่อนราหูกับศุกร์เนี่ยบางทีรักแล้วรักจนหลงนะรักจนคุณไม่ได้มองความจริงคิดแต่ว่า เออมีคนเข้ามาแล้วก็แฮปปี้อยากมีความรักอะไรแบบนี้ทีนี้ดูด้วยนะว่าเขาโสดจริงๆหรือเปล่ายังมีพันธะอยู่หรือเปล่า ส่วนคุณที่มีคู่แล้วอาจจะมีปัญหาเรื่องของอารมณ์เรื่องของคู่ครองและคนรักบ้างเพราะว่าเกตจรอยู่ในภพปัตตนิเดือนนี้ทั้งเดือนคู่อาจจะเอาใจยากสักนิดนึงมีเรื่องจุกจิกกวนใจแต่ว่าเอาจริงๆเดือนนี้ชาวมังกรนะคุณสนใจโฟกัสในเรื่องของการงานในเรื่องของการเงินอันนี้แฮปปี้กว่ามากๆแฮปปี้กว่าจริงๆในเรื่องสุขภาพต้องเตือนชาวมังกรกันนิดนึงนะเพราะว่าวันที่สามสิบตุลาเกตเองจะจรเข้าภพอริเนี่ยเกตจะเป็นโรคที่ค่อนข้างหาต้นเหตุของโรคได้ยากเพราะถ้าคุณป่วยช่วงนี้คุณจะป่วยนานแล้วก็เป็นโรคเรื้อรังนะหมอจะวินิจฉัยโรคได้ยากมากหรืออาจจะต้องใช้ระยะเวลาในการรักษาค่อนข้างนานมากๆเพราะฉะนั้นจะเดินทางไปไหนมาไหนอย่าลืมป้องกันตัวเองนะใส่แมสคือเรียกว่าต้องโปรเทคตัวเองขั้นสูงสุดนะแต่ว่าเดือนนี้เนี่ยในเรื่องการงานและในเรื่องการเงินถือว่าเป็นเดือนที่ดีมากๆของชาวมังกรนี่คือภาพรวมของคุณในเดือนนี้ขอให้คุณมีความสุขมากๆขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการแชร์ขอบคุณทุกการติดตามแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีจ้า